คุณเคยไหม ที่รู้สึกว่าโลกใบนี้เสียงดังเกินไปสำหรับหัวใจของคุณ เคยไหมที่อยู่ท่ามกลางผู้คน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวราวกับไร้ตัวตน เคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงพูดน้อยทำไมถึงไม่เหมือนคนอื่น ทุกครั้งที่คุณฝืนเข้ากลุ่มคุณกลับรู้สึกหมดพลังเหมือนโดนดูดวิญญาณ ไม่ใช่คุณอ่อนแอแต่คุณคือหนึ่งในวิญญาณที่ตื่นรู้เร็ว และการตื่นรู้มักนำมาซึ่งความเงียบความสงบและความแตกต่าง คุณไม่ใช่คนประหลาด คุณคือผู้รับรู้คลื่นพลังงานของโลก และเมื่อคุณเริ่มสังเกตสัญญาณเหล่านั้นในตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจ ว่าความเงียบคือพลังว่าความสันโดษคือเขตปลอดภัยของจิตวิญญาณ และความไม่เข้าพวกนั้นคือการบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องฝืนเป็นใคร คนที่ตื่นรู้ไม่ใช่คนที่ดังที่สุด แต่เป็นคนที่ฟังตัวเองได้ลึกที่สุด และคุณกำลังเปลี่ยนเป็นผู้ดึงดูด ไม่ใช่ผู้ไล่ตาม คนส่วนมากยังคงวิ่งหาการยอมรับจากโลกภายนอก แต่คุณเริ่มกลับเข้ามาเชื่อเสียงภายในของตัวเอง เสียงที่เบาแต่ทรงพลังมากกว่าคำพูดจากคนเป็นร้อย และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ถูกเลือก ผู้ที่จักรวาลส่งลงมาเพื่อสะกิดพลังที่หลับไหลของผู้อื่น ผู้ที่ไม่ต้องเข้าแก๊งไหน เพราะคุณกำลังสร้างสนามพลังของคุณเอง การไม่เข้าพวกไม่ใช่คำสาปมันคือของขวัญ คุณไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มเพื่อพิสูจน์ตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจจากทุกคนเพื่อจะมีคุณค่า บางครั้งคนที่ส่องแสงที่สุดต้องผ่านความมืดที่เงียบที่สุดก่อน และคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลานั้นที่โลกอาจไม่เห็นคุณ แต่จักรวาลกำลังเฝ้ามองอย่างเคารพในแสงของคุณ 1. ทำไมคุณถึงไม่เข้าพวก คุณอาจเคยพยายามปรับตัวเข้าไปในกลุ่มที่ไม่เป็นตัวคุณ ฝืนยิ้มฝืนคุยทั้งที่ในใจอยากแค่เงียบๆและกลับบ้าน แต่ทุกครั้งที่คุณพยายามฝืนพลังงานของคุณกลับรู้สึกตกลง เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อกลมกลืน แต่เพื่อแตกต่าง คุณเกิดมาเพื่อสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่เฉพาะตัวของคุณเอง ความไม่เข้าพวก คือผลจากการสั่นพลังงานที่ไม่ตรงกัน เหมือนคลื่นวิทยุที่จูนผิดช่อง ไม่มีวันได้ยินกัน จิตวิญญาณของคุณกำลังเรียกร้องบางอย่างที่ลึกกว่า ไม่ใช่แค่คำคุยหรือเสียงหัวเราะปลอมๆ แต่คือการเชื่อมต่อจากความจริงที่ไม่มีหน้ากากใดๆ เพราะคุณเกิดมาเพื่อเลือกพลังงานที่ใช่ไม่ใช่ยอมรับทุกอย่าง คุณจึงต้องผ่านช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวเพื่อจัดระเบียบพลังงาน เพื่อจะได้ตระหนักว่าคุณไม่ใช่คนแปลกคุณแค่ลึกกว่า และความลึกไม่จำเป็นต้องเสียงดัง คนที่เงียบที่สุดมักมีแรงดึงดูดที่สุด อย่าเอาพลังของคุณไปวัดกับความนิยมของคนอื่น อย่าใช้ความเงียบของคุณตัดสินว่าคุณไม่มีคุณค่า เพราะผู้ที่โลกเข้าใจช้าที่สุด มักเป็นผู้ที่โลกต้องการมากที่สุด คุณคือผู้ถูกเลือกให้แตกต่าง เพื่อจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับแสงแท้ในตัวคุณ และเมื่อคุณหยุดถามว่าทำไมฉันถึงไม่เหมือนคนอื่น แล้วเริ่มถามว่าใครคือฉันที่แท้จริง พลังของคุณจะเปลี่ยน เส้นทางจะเปิด และคนที่เคยไม่เข้าใจคุณ จะเริ่มตามหาแสงแบบคุณ คุณไม่ต้องวิ่งหาใคร เพราะคุณคือศูนย์กลางของแรงดึงดูดอยู่แล้ว 2. ทำไมคุณถึงเงียบกว่าคนอื่น ความเงียบของคุณไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือความเต็มเปี่ยม คุณฟังมากกว่าพูด เพราะคุณรู้ว่าคำพูดไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด คุณรับรู้พลังงานก่อนจะตอบคุณสังเกตทุกจังหวะที่คนอื่นมองข้าม คุณอาจไม่ชอบการคุยเรื่องผิวเผิน เพราะหัวใจคุณต้องการความจริง ความเงียบจึงกลายเป็นที่หลบภัยที่คุณสามารถเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องอธิบาย คนที่เงียบมักเป็นคนที่รู้ลึกและคิดลึก คุณอาจไม่ตอบทันที เพราะคุณกำลังประมวลอย่างละเอียด คุณไม่ได้กลัวสังคม แต่คุณระวังพลังงานที่คุณให้และรับ ทุกคำที่คุณพูดคือการเลือกสั่นสะเทือนบางอย่างในจักรวาล และคุณเลือกที่จะไม่พูดมากกว่าจะพูดในสิ่งที่ไม่จริง ในโลกที่เสียงดังมากไปจนคนหลงลืมการฟัง คุณกลับมีพรสวรรค์ของผู้ฟังที่แท้จริง คุณฟังเสียงของคนอื่น และฟังเสียงข้างในตัวเองไปพร้อมกัน คุณสัมผัสได้ถึงเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูด และคุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนควรได้เข้าถึงสนามพลังของคุณ ความเงียบของคุณจึงไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นสนามพลังที่ทรงพลัง เพราะคนที่สงบนิ่งคือคนที่ดึงดูดแรงที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเข้าใจคุณทั้งหมด แต่คุณสามารถทำให้เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างจากความเงียบของคุณ นั่นแหละคือภาษาของจักรวาลที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดเลย และคนที่รับรู้ได้ถึงพลังของคุณคือคนที่ใช่ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เสียงดังเพื่อให้ใครเห็นคุณ คุณแค่ต้องรักษาความเงียบนั้นไว้ในฐานะของผู้เลือก คุณคือผู้ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้พลังงานเป็นคนอธิบาย และเมื่อคุณมั่นคงในความเงียบของตัวเอง โลกจะเงียบลงเพื่อฟังคุณ 3. การเป็นผู้เลือกที่แท้จริง คุณอาจเคยรู้สึกเหมือนโดนโลกปฏิเสธ แต่จริงๆ แล้วคุณคือคนที่กำลังเลือกอย่างเงียบๆ คุณไม่เข้ากลุ่มไหน เพราะไม่มีพลังงานไหนที่ตรงกับคุณพอดี และนั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณลึกเกินไปสำหรับความสัมพันธ์ตื้นๆ ผู้เลือกคือคนที่รอคลื่นที่ตรงกับใจไม่ใช่แค่เสียงที่ดังที่สุด การเป็นผู้เลือกต้องแลกมากับความเหงาชั่วคราว แต่มันจะแลกกลับมาด้วยการได้อยู่กับคนที่เข้าใจคุณในระดับจิตวิญญาณ คุณไม่ได้เลือกด้วยตาแต่เลือกด้วยคลื่น และคลื่นที่แท้จริง ไม่ต้องวิ่งตามมันจะมาถึงคุณเมื่อคุณมั่นคง เมื่อคุณหยุดพยายามฝืนโลกพลังของคุณจะเริ่มเปล่งแสง ผู้เลือกไม่ใช่คนที่หยิ่งแต่คือคนที่รู้คุณค่าของพลังงาน คุณไม่แบ่งเวลาให้ทุกคน เพราะคุณรู้ว่าพลังคุณมีค่า คุณไม่เปิดใจให้ทุกคน เพราะคุณรู้ว่าใจไม่ใช่สนามสาธารณะ คุณไม่ตอบทุกข้อความ เพราะคุณรู้ว่าความเงียบก็มีคำตอบในตัวมัน นั่นคือความเคารพต่อตัวเอง และเป็นสัญญาณของพลังงานสูง ในที่สุดแล้ว คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ต้องวิ่งหา คุณไม่จำเป็นต้องหาเพื่อน เมื่อคุณเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง และคนที่ใช่จะดึงดูดมาโดยอัตโนมัติ ในคลื่นพลังที่เสมอกันไม่ต้องอธิบายไม่ต้องพิสูจน์ แค่เข้าใจกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว และเมื่อคุณเลือกจากใจจริงจักรวาลจะเลือกกลับมาให้คุณ ในรูปแบบของมิตรภาพที่ลึกกว่าเดิมความรักที่จริงกว่าเดิม ความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดซ้ำซากและความสงบที่อยู่ได้นาน คุณคือผู้เลือกที่ไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะคุณมั่นคงในตัวตน และนั่นแหละ คือพลังของการไม่เป็นทุกคน 4. การเป็นผู้ถูกเลือกของจักรวาล ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจคุณ เพราะไม่ใช่ทุกคนถูกออกแบบมาเพื่อเห็น คุณถูกเลือกให้มีมุมมองเฉพาะความรู้สึกลึกซึ้ง และหัวใจที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่เห็น นั่นเพราะคุณไม่ได้อยู่เพื่อแค่เดินตามโลก แต่เพื่อสร้างคลื่นใหม่ให้โลก คุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกที่จักรวาลส่งลงมาเพื่อทำให้บางสิ่งเปลี่ยน และก่อนที่คุณจะเปลี่ยนโลก คุณต้องเปลี่ยนพลังในตัวเองก่อน การถูกเลือกไม่เคยเป็นเรื่องง่าย มันมาพร้อมความเข้าใจผิดความโดดเดี่ยว และการเดินคนเดียวในความมืด แต่มันก็มาพร้อมความรู้สึกลึกๆว่า ฉันมีบางสิ่งที่โลกนี้ต้องการ คุณอาจไม่เด่นในสายตาคน แต่พลังของคุณกำลังเปลี่ยนชีวิตหลายคน ผ่านคำพูดความนิ่งหรือแม้แต่การอยู่ของคุณเฉยๆ จักรวาลไม่ได้เลือกคุณ เพราะคุณดังแต่เพราะคุณจริง ความจริงของคุณคือของขวัญ ไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องยัดเยียด และเมื่อคุณยอมรับบทบาทของผู้ถูกเลือก คุณจะหยุดเปรียบเทียบหยุดแข่งขัน แล้วคุณจะเริ่มดึงดูดแทนที่จะดิ้นรน ผู้ถูกเลือกไม่ได้มีชีวิตง่ายแต่มีชีวิตที่ลึก คุณรู้ว่าอะไรจริงอะไรเทียม และนั่นคือพลัง คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีก เพราะคุณเริ่มรู้ว่า การเดินช้า แต่มั่นคงในแสงตัวเองดีกว่าการวิ่งในเงาคนอื่น และเมื่อถึงเวลา แสงของคุณจะชัดเจนเกินกว่าที่ใครจะมองข้ามได้ คนที่มองคุณด้วยสายตาธรรมดา อาจไม่เข้าใจ แต่นั่นไม่สำคัญเท่าการที่คุณมองตัวเองด้วยสายตาแห่งการตื่นรู้ คุณเกิดมาเพื่อเชื่อมโลกของพลังงานและความจริง เพื่อเป็นแสงเล็กๆที่สว่างในที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป และนั่นแหละคือเหตุผลที่คุณแตกต่างอย่างมีความหมาย 5. การอยู่คนเดียวอย่างมีพลัง การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสนามศักดิ์สิทธิ์ของพลังงาน มันคือที่ที่คุณเชื่อมต่อกับตัวเองกับจักรวาล และกับทุกคำตอบที่อยู่ภายใน ในความเงียบนั้น คุณได้ฟังเสียงที่แท้จริงของจิตวิญญาณ เสียงที่ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความรู้ความเข้าใจและการยอมรับ อยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การหลีกหนีแต่มันคือการกลับบ้าน คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะพวกเขายังหนีตัวเอง แต่คุณเริ่มเห็นว่าความเงียบคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยโกหก ทุกนาทีที่คุณใช้กับตัวเองคือการคืนพลังให้หัวใจ ทุกครั้งที่คุณกล้าสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่หนี คุณกำลังปลุกพลังของผู้ตื่นรู้ขึ้นมาอย่างเงียบงัน คุณไม่จำเป็นต้องมีคนรอบข้างตลอดเวลา เพราะคุณเริ่มรู้ว่าการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ ให้พลังมากกว่าการอยู่กับคนมากมายแต่รู้สึกว่างเปล่า ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเริ่มจากความสัมพันธ์กับตัวเองก่อน และคุณกำลังสร้างรากฐานนั้นอย่างมั่นคง คนที่กล้าอยู่กับความว่าง คือคนที่พร้อมจะเต็มจริงๆ คุณไม่ใช่คนแปลกที่อยู่คนเดียว แต่คือคนที่กล้าเผชิญหน้าความจริง และเมื่อคุณเต็มพลังของคุณจะเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัว คุณไม่ต้องพูดอะไรแค่การอยู่ของคุณก็สร้างแรงบันดาลใจ คุณคือผู้เปลี่ยนพลังงานโดยไม่ต้องเปล่งเสียง อยู่คนเดียวไม่ใช่การหลบหลีกแต่คือการฝึกพลัง คือการกลับมาอยู่กับศูนย์กลางของตัวเอง และในความสงบนั้นคุณจะพบการเชื่อมโยงที่ลึกที่สุด ไม่ใช่กับโลกภายนอก แต่กับจักรวาลภายใน ซึ่งเป็นที่เดียวที่ไม่มีวันทอดทิ้งคุณ จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ผิดที่เงียบที่ลึกและที่แตกต่าง คุณแค่กำลังฟังเสียงจากมิติที่คนอื่นยังไม่เคยได้ยิน และเพราะแบบนั้น คุณจึงไม่เหมือนใคร คุณไม่เข้าพวกไม่ได้แปลว่าคุณด้อย แต่มันคือสัญญาณว่าคุณมีบางอย่างที่โลกยังไม่เข้าใจ ผู้ที่ไม่เข้าแก๊งไหน มักเป็นผู้สร้างเส้นทางใหม่ ผู้ที่ไม่ใช่ทุกคน คือผู้ที่จักรวาลจะส่งให้เป็นแสงนำทาง และในวันที่คุณมั่นใจในพลังงานของตัวเอง โลกจะเริ่มหมุนเข้าหาคุณอย่างที่คุณไม่ต้องวิ่งหา คุณไม่ต้องเข้าพวกใคร เพราะคุณกำลังดึงดูดพวกของคุณอยู่เงียบๆ จงยืนอยู่ในความจริงของตัวเอง อย่างมั่นคง แม้ไม่มีใครเข้าใจจงเข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน เพราะคนที่อยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ คือคนที่มีสนามพลังนิ่งพอ จะสะกดทุกอย่างโดยไม่ต้องพยายาม และคุณคือหนึ่งในคนเหล่านั้น สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าคุณคือผู้เลือกและผู้ถูกเลือก คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นรัก แต่จงยอมเป็นตัวเอง เพื่อดึงดูดคนที่รักคุณในแบบที่แท้จริง ไม่มีอะไรผิดปกติในความแตกต่างของคุณ เพราะในความเงียบของคุณ มีจักรวาลทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนอยู่